สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้านั้นเนี่ยครับประกาศว่าตัวเองติดโควิด สิบเก้า หลังจากที่เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็เดินทางกลับมาในประเทศไทย ก็เลยกลายเป็นเหตุเนี่ยนะครับว่านายธนาธรนั้นฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สองเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ติดโควิดหลายคนก็เลยอยากรู้ว่านายธนาธรนั้นเนี่ยฉีดวัคซีน ของ ยี่ห้ออะไร ก็ปรากฏว่าดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นั้นเนี่ยก็เอาข้อมูลออกมาเผยแพร่เนี่ยนะครับพบว่านายธนาธรนั้นได้มีการฉีด วัคซีนของแอสตราเซเนกา แล้วก็มีการ ไปดูอีกนะครับในรายละเอียดก็พบว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาที่นายธนาธรฉีดนั้นเนี่ยนะฮะก็ฉีดมาตั้งแต่ โน่นแหละครับในช่วงเวลาที่ เรียกว่า ยังมีการ ฉีดให้กับบรรดาผู้สูงอายุก็คือเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเวลาฉีดนั้นเนี่ยก็ไปฉีด ในเวลานอกราชการคือไปฉีดเวลาตอนทุ่มสิบห้านาทีซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงที่วัคซีนยังมีน้อยคนที่ไปฉีดนั้นส่วนใหญ่ต้องไปฉีดในเวลาราชการแล้วก็ฉีดตามที่หมอนัด แน่นอนครับเรื่องนี้ สังคมออนไลน์นั้นก็ได้มีการตั้งคำถามนะครับว่า ตกลงแล้วนายธนาธรที่เคยออกมาพูดด้อยค่า วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นั้นเนี่ย ทำไมถึง ไป แซงคิว คนอื่นฉีดวัคซีนซะก่อนนะครับล่าสุดนั้นก็มีการเปิดเผยเอกสารเพิ่มเติมจากดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือว่านิด้า ที่โพสต์ข้อความระบุบอกว่าย้อนแย้งไอ้ตีเนรคุณสองแผ่นดินรวมทั้งโพสต์ภาพเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยฉบับเต็มที่ระบุรายละเอียดเนี่ยนะครับชื่อนามสกุลที่อยู่เลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดและข้อมูลการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งคือฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตอน หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์และเข็มที่สองนั้นฉีดโมเดอร์นาวันที่ยี่สิบสองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตอน สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีที่โรงพยาบาลรามคำแหงพร้อมกับมี คิว อาร์ Code แปะด้านมุมขวาบนของเอกสาร ซึ่งเมื่อทีมข่าวเนี่ยนะครับใช้แอปพลิเคชันทำการสแกน คิว อาร์ Code ดังกล่าวก็พบว่าเป็นข้อมูลหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนแล้วก็ผลการตรวจโควิด สิบเก้า ของนายธนาธรจริงซึ่งข้อมูลการฉีดวัคซีนตรงตามที่มีการเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้และนี่แหละครับ เป็นการตั้งคำถามก่อนหน้านี้ก็มีคนถามไปที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์ว่าทำไมถึงต้องฉีดวัคซีนให้กับนายธนาธรในช่วงเวลาตอนทุ่มสิบห้านาทีนะฮะ ก็ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่เป็นช่วงเวลาทำการปกตินักเรื่องนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็ออกมาบอกว่านี่ไงนายธนาธรนั้นเนี่ยเป็นประเภทเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงก่อนหน้านี้ออกมาด้อยค่าวัคซีนแอสตราเซเนกาออกมาโจมตีบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ที่ได้รับเนี่ยนะครับสิทธิ์ในการผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาแต่ว่าท้ายที่สุดตัวเองก็ไปฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับที่มาจากส่วนของแอสตราเซเนกาจากสยามไบโอไซเอนซ์นั่นเองครับ